สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่หอประชุมประเสริฐผลโรงเรียนเสรีศึกษาอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนายสุวรรณฟักผลผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานในพิธีนางสาวดวงฤทัยรอดนินครูวิทยาศาสตร์เป็นผู้กล่าวรายงานเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ ในการส่งเสริมการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าในทุกทางการจัดงานดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติและสดุดีในพระปรีชาสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยเพื่อเป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหาและคิดสร้างสรรค์องค์ความรู้ส่งเสริมการค้นคว้าและเผยแพร่ผลงานวิจัยเพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายโดยทุกกลุ่มสาระร่วมกันบูรณาการสร้างสรรค์กิจกรรมและผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและสนับสนุนให้เยาวชนได้แสดงความรู้ความสามารถทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อสาธารณชนรวมทั้งกระตุ้นให้เกิดความสนใจในการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรตินิทรรศการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิทรรศการทางวิชาการและกิจกรรมอาทิการประกวดโครงงานทางวิทยาศาสตร์การตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์การประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมแต่งชุดรีไซเคิลตลอดจนการแข่งขันจรวดขวดน้ำพลาสติกและแข่งขันจรวดกระดาษพับซึ่งมีการแจกของรางวัลการเล่นเกมและกิจกรรมสอดแทรกความรู้สาระทางวิทยาศาสตร์หลากหลายรูปแบบตลอดการจัดงาน